มาดูรถบรรทุกขนเศษแก้วนะคะ ไม่รู้ขึ้นทางด่วนผ่านลอดสายตาตำรวจมาได้ยังไง ผ้าก็ไม่คลุม แถมขับรถเร็ว ปาดหน้ารถคันอื่นไปมาเลยค่ะ หน้าหวาดเสียวมากแล้วเศษแก้วก็หล่นร่วงตามพื้นไปเรื่อยๆค่ะ รถบรรทุกคันนี้ขับเร็วมากเลยค่ะ แล้วก็ไม่คลุมผ้าค่ะ ดูวิธีการขับ พี่เขาใหญ่จริงๆ สามารถทำแบบนี้ขึ้นทางด่วนได้ รอดมาได้ไงอ่ะ ไม่เข้าใจ งงค่ะ